สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ของวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะมาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมให้ลุ้นลมนะครับจดไปนะครับตามนี้เลยนะครับหนึ่งกับสองนะครับเราบ่ายนะออกบ่ายโมงครึ่งนะครับอืมหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับอืมครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ไปนะชุดวินก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับวินกันนะกับหนึ่งกับสองนะครับประมาณนี้เอามาสักตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับ ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป จุดนะครับโอเคเนาะจุดทันอยู่เนาะตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ